สวัสดีคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Call of Duty Mobile กันอีกแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้เราจะไม่ได้มาเล่นเกม Call of Duty Mobile ครับผมวันนี้นะผม ในตัวเกมเนี่ยยังไม่มี Server Test ให้นำให้อัปเดตเข้ามานะผมและ Server Test ต้องเป็นโทรศัพท์ Android เท่านั้นนะผม แต่ว่าของผมมันไม่ใช่ Android นะผมแต่ว่า พอดีว่าผมไปเจอมาใน YouTube ของผมเกี่ยวกับ Server Test Season ห้านะผมวันนี้จะไปดูกันนะผมแต่ว่า Server Test Season ห้าที่ผมจะให้ดูเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับปืนนะผม ซึ่งปืนที่จะเข้ามาในซีซั่นหน้าจะมีแค่สองกระบอก เริ่มขอย้ำก่อนเลยว่าปืนสองกระบอกนี้ผมผมยังไม่ได้ไปหาข้อมูลมาทีนะผมเพราะฉะนั้นผมจะให้ ดูมันคร่าวๆเฉยๆนะผมว่าว่ามันคือปืนอะไรนะครับผมเราก็ไปดูกัน เรามาพูดถึงปืนแรกกันดีกว่านะผม ปืนแรกที่เข้ามานั่นก็คือ ซี อาร์ ห้าหก AMAX นั่นเองนะครับผม โดยสำหรับปืนกระบอกนี้ผมเป็นปืนสาย Assault Rifle หรือว่าสาย อาร์ ผมซึ่งเป็นปืนกลที่เรียกว่าน่าจะโหดน่าดูนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้หาข้อมูลนะผมเดาไว้ก่อนว่าน่าจะเป็นปืนกลที่โหดแน่นอนนะผม อันนี้เป็นข้อมูลสั้นๆเฉยๆครับผมเดี๋ยวจะไปพูดอีกกระบอกหนึ่งกันนะครับผม และกระบอกอีกสองหนึ่งที่จะตามมานั่นก็คือ เซเว่นทูไฟ Shotgun หรือว่า เจ็ดสองห้า Shotgun นั่นเองนะครับ โดยสำหรับปืนกระบอกนี้ผมอยู่ในสาย shotgun หรือว่าสายลูกซองครับผมซึ่งเรียกง่ายๆคืออาจจะเป็นปืนที่ผมจะเรียกมันว่าปืนอะไรนะ Double Barrel Shotgun หรือว่าลูกซองแฝดนะผม ซึ่งปืนประเภทนี้จะเป็นปืนที่ damage แรงแต่ว่ามันจะยิงได้สองนัดต่อครั้งครับผม เป็นปืนที่มีกระสุนน้อยจริงแต่ว่า damage น่าจะแรงในสำหรับระยะใกล้ผมแต่ระยะกลางเนี่ยมันน่าจะหมดสิทธิ์เพราะว่ามัน damage ค่อนข้างจะเบา หน่อยนะครับ และนี่ก็คือช่วงคร่าวๆของปืนทั้งสองกระบอกที่จะเข้ามาผมซึ่งสองกระบอกนี้ผมยังไม่ได้หาข้อมูลมานะผมผมก็เลยให้มันเป็นสั้นๆก็เพียงแค่แนะนำปืนเฉยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดผมจะให้หามันตัวเต็มๆก็ต้องไปหาข้อมูลก่อนนะผมและใครคนไหนที่อยากจะให้ผมดูหรือว่า live stream เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย